สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้เมนูแซ่บๆทางอีสานบ้านเฮาครับ เป็นต้มเอียนใหญ่ครับบ่ใหญ่ธรรมดาเบิ่งยกสองคนพุ่นเด้อครับจังสิขึ้นพุ่นน่ะ
โอ้โหโลหนึ่ง
ตัวใหญ่ๆครับ ตัวเดียวโลกว่าๆพุ่นเด้อน้องวุฒิเอ้ย โอ้ยเบิ่งพี่น้องเหลืองอึมเชิมเลย ยกแฮงบ่ได้ครับ มันสิหลุด
เปื่อยบ่
ต้มนี่ทั้งเปื่อยบ่เปื่อยเบิ่งครับเนื้อ ผู้เพิ่นบ่กินเอียนหรือว่าบ่กินปลาไหลเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับ เด้อ ทางพี่นี่ห้อยแจ่วครับนี่
แจ่ว
แจ่วอันบักพริกจี จีบักพริกเขียวๆครับเฮ็ดแจ่ว แกมทาง ดอกกระเจียวลืมทุ่งว่าซั่น
ว้าว
อันนี้ผักปังครับผักปังลวก ว่าสิสดร้อนๆมันสิเย็นเบิดได้นี่เนาะ เอาติ๊บข้าวหน่อยครับ หมดกัดพอดำแล้ว แซ่บๆครับมื้อนี้ น้องว่ายก็บ่กินน้องกันก็บ่กินครับ กินแต่พอดำกับน้องวุ้น ลงมือหน่อยแม่หักครึ่งกันโลดเฮามื้อนี้ มาครับมาแซ่บๆนำกันเบิ่งพอดำหักให้เบิ่ง ตัวใหญ่แฮงครับ
คือสิแซ่บเนาะมื้อนี้เนาะ
พู้นน่ะ เนื้อทองมันนะเบิ่ง พู้นน่ะ โอ้ยเอาน้องวุ้นเอา <laughs> หัวใหญ่ๆทั้งพี่ครับ <laughs> ใหญ่แฮงแซ่บๆครับบาดนี้ บ่หลายเฮ็ดหยัง เอาแม่
พ่อดำรักน้องวุ้น
โอ้ โอ้ยตัวแซ่บมันเอาพอดำเอาทั้งปีแฮงใหญ่ครับ
โอ้ยกับข้างบ่ดำมีบ่ดำบ่กินอะมาลักของหมู่
เมืองพุ่นน่ะ ผู้บ่กินก็อยากให้ลองเบิ่งอยู่ครับอันนี้เอียนบ้านเฮาครับอันนี้ เอียนอยู่นำหนองสาบ่ อยู่นำฮ่องครับ ข้าวฮ้อนๆ เข้ากันคัก
มันสินุ่มเด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็หวานนำ
ต้มใส่ข่าอ่อนแหน่ครับใบตะเภา ตัวใหญ่ๆโล2ขีดนะครับ
ของวุ้นเด้อ
ทบครึ่งเลยครับนี่ ปาดแหนแล้วครับแซ่บครับ สดน้ำโกโก้หรือบ่
ยังเลย
ตอนมาน้องวุ้นสดน้ำโกโก้ผู้เดียวเลยครับ
ก็ด่าพ่อดำเนาะ
หมดมาแต่ใส่ดิ พี่ครับ ทางขาอ่อนครับ หัวใหญ่บ่ใหญ่ครับกับปั้น สมตัวละโลอยู่เนาะ
ซื้อหรือหาเอง
เอียนถึกเบ็ดเพิ่นครับซื้อน้ำเพิ่น
ฮู้นำนี่แม่จะไปหาซื้อ
หาเองบ่
ลัก
<laughs> หลักยามเบ็ดแล้วบ่
เห็นอยู่ไสก็ เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง โอ๊ยซดน้ำก่อน
เป็นหยังมันคือแซ่บบ่ มันบ่ค่อยมีกลางครับ เนื้อหลายกว่าเนาะ
แม่นจ้ะ
เนื้อสิหลาย
อู้ <coughs> เจ็บคอเดะ
โควิดบ่ เฮ็ดได้หลายอย่างครับบางคนก็มักแกงมักอ่อม พ่อดำกับน้องวุ้นนี่ผัดเผ็ด
อืมแม่นจ้ะผัดเผ็ดก็แซ่บเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ที่แรกมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะกินผัดเผ็ดนะครับ เราบ่ได้ผัดเนาะ
แต่พ่อดำเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดท่าเพิ่นมาแต่โรงเรียนครับ
มื้อนี้ว่าสิบ่มาแล้วแต่พ่อดำเว้าถึงอันนี้ปึ๊บแบบมาเลย
ใบตะเภาครับทางนี้ เอา
พี่น้องบอกว่า
ทั้งเขานำ ว่า
บ่กินจ้าแต่เบิ่ง
แต่มักเบิ่ง
แม่นจ้ะ
ครับแซ่บคือกัน ผู้บ่กินอยากให้ลองเบิ่งเนาะ มัน
มันแล้วก็หวานจ้ะ นุ่มนำเนื้อมันสินุ่มๆเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
นะ เนื้อใหญ่ ตัวใหญ่กับเนื้อหลายครับ หักออกเลยครับ
เนาะ ฮักก็แล้วเลย
เอาก็มาแฮนเอาไป
ฉลาด
<laughs> นี่ครับเพิ่นว่าจะกินให้เบิ่ง <laughs> ใหญ่ๆนั่นนี่คัก ได้อีกบอกอีกเด้อครับเด้อ ยอดชีนแม่นม้าเพิ่นว่ายอดปลาแม่นเอียน
คือบ่กินแหน่ หมาน่ะ
ลองบ่เฮา
<laughs>
<laughs> ลองบ่เฮา ยอดมันก็มี หัวมันก็มี
ข่าคือสิเป็น ข่านี่คือสิแซ่บเนาะ
ลองเบิ่งครับ หอม คันเฮ็ดถูกสูตรบ่คาวครับ คันคาวคาวเดียวเบิด
<laughs> ยังมีเวลามาเล่นมุกอยู่ เดี๋ยวกินเบิดเด้อนี่
เอา ต้มเอียนใส่ซ่า <laughs> หัวยอก็ซื้อ โอ้ยเขาคือติดมือวะ เล่นขี้ดินบ่
<laughs> พ่อดำเป็นขี้ดิน <laughs> กินอยู่เรือนเพิ่นบ่ติดเดะ
แม่น
พ่อดำเล่นขี้ดิน ขายของบ่เรา
มีอยู่แล้ว พี่น้องมาที่สร้างเอียนนำหมดเลยนี่
หมายถึงขายของขี้ดิน <laughs> แต่ของทางร้านเราก็มีขายเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง มีหยังแหน่นะ
แม่นบ่
ไข่อึ่ง
พูดนะ ทางไง ตัวเดียวคุ้มครับ
สิเบิดแล้ว
เบิดก็เอารถ
หัก
ทางเหนือลายนี้ลองเบิ่งครับ
เฮ้ย เกือบ
โอ้ย ของแซ่บอีสานบ้านเฮาอีหลีครับ
โอ้ยบ่แซ่บก็บ่กิน
เนื้อขาวโอซัวเลยพุ่นน่ะ คันผู้เคยกินเพิ่นว่าไงคักและบ่ดำเพิ่นว่า <laughs> แม่นบ่ครับ มิด มิดจัด
ช่วยมาเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า เหลืออีก5,000ก็ครบแสนคนแล้วเนาะ
ทางเพจครับ ทาง YouTube นำ
น้องวุ้นไปเบิ่งมาแล้ว เพราะว่าน้องวุ้นเป็นคนตอบเพจให้เด้อจ้า กับน้องวาย กับพี่วาย
มายามค่ำตะเว็นก็บ่ตกดินจักเทื่อ ลืมบอกครับ ต้มใส่ส้มโมงครับ ส้มโมง
ออกเปรี้ยวๆบ่
ต้มเอียน แม่นใบส้มโมง ฟังแต่ชื่อโลดแหล้วส้ม ไอ้ ขาก็ได้ <laughs> หลุดตีนหลุดมือแท้
ขิงก็ราข่าก็แรง
แซ่บๆสองคนครับ
เขาว่าขมเป็นยา
หวานเป็นลม
แม่นอีหลีเดะ แม่นความเขาเดะ
หวานเป็นลมขมเป็นยา
กินแบบว่ามื้อนั้นกินขนมอบน้ำตาลหรือเปล่า ใส่กับน้ำตาลมันได้หลายหลายหลาย วินหัวเลย เฮ็ดอะไรก็บ่เซา
มันเป็นลมบ่
แต่บ่เป็นลม <laughs> มันแค่อยากนอน
สองคนพอดีอิ่มครับ <laughs> เนื้อแน่นดีขนาดเนาะ เริ่มออกคักๆเด้อ <laughs>
เกินปุยมุ้ย
เนื้อมันแสบเนาะเสียดาย
นานๆทีสิได้กินเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บางเทื่อก็3 เดือน แต่มันก็ถือว่านานเดะ
บ่ได้กินแต่หึงอะเด้อเนาะ
แม่นจ้ะ
รอบก่อนเอามาผัดครับ ผัดกะเพรา
รอบต่อไปเอาไปผัดเด้อบัดทีนี้
ผัดเนาะ
บ่าวดำ
คือบ่เอา
นี่เด้ หักครึ่งกัน
คุยแจ่วปลาแดกครับนี่ จีกพริกตำใส่ปลาแดก เบิ่งเครื่องคนจึงไข่ สมุนไพรล้วนๆ
ฉันจ่ายเลย
ซ่าแห่งสมุนไพรไง นั่น
แต่ก็บ่ได้ต้มใส่ดอก
เห็นบ่ บ่ดำว่าแล้วครับข้าวเดียวเบิด <laughs> เลยตัวใหญ่นี่ คัก คันกินกินให้อิ่มเลยครับ คุยแจวอยู่บ่ กินเพื่อเลยเด้อครับ
เว้ายามใด
ลุงยาเนี่ย
อ๋อ เผื่อเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เผื่อพี่น้องหลายๆเด้อสำหรับคนที่บ่กินนะ
<laughs> ผู้บ่กินกินเพื่อหลายๆรสเนาะ เหือแต่เหือแตนกินข้าวก็ได้ <laughs> แนวคนอ้วนเนาะ
ว่าไผอ้วนนะ น้องนุ่น
บางคนนี่บางหางสุดมันนี่เพิ่นสิบ่กินนะครับ
เป็นหยังจ้ะ
บางคนว่าเลือดดังออกนี่ เอาออกครับ พอดำกินได้ครับ
แต่หนูกินตลอดเลยนะ <laughs> สะโพกแบบว่า หนูเป็นคนมักเลือดดังออกหลายแรง
ได้ตัวใหญ่ๆได้ตัวใหญ่ๆตัวเดียวครับแต่ก็คุ้ม เต็มหม้อเต็มหม้อหน่วยหนึ่งเลยครับ
บ่แม่นหม้อน้อยเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ซดจากทางแจ่วนำพี่ เอา แซ่บครับ
อืม
อิ่มอยู่บ่ บ่อิ่มก็เฮ็ดได้แล้วครับเบิดแล้ว
พ่อดำอิ่มบ่
อิ่มอยู่
อิ่มยัง
อิ่มครับอิ่ม
ขายของแหมหมุนยังบ่อิ่มได้
ขายของแม่ว่าซั่น <laughs> อิ่มเถิด
ขาย
เบิ่ง บักพริกจีก็ใส่นำครับนี่ จีบักพริกแห้งใส่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แม่น
ขมแฮงบัดทีนี้
เบิ่งน้ำนัวๆนี่เป็นน้ำปลาแดกได้
สะโพกแม่นอยู่
<laughs> มันหอมบ่
แซ่บ
เอาเป็นว่าฝากพี่ฝากน้องเฮาอย่าลืมนะครับเด้อเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับอันนี้ก็แซ่บๆอีสานบ้านเฮาครับคันผู้ใดกินก็สิฮู้จักรสชาติมันว่าแซ่บ คิดฮอดยามใดก็แม่นต้มเอียน ต้มเอียนใหญ่ถูกเบ็ดเพิ่นครับเพิ่นใส่เบ็ดอยู่ 2-3 อันถูกตัวเดียวเพิ่นเอามาให้บ่าวดำเดี๋ยวสิสั่งเพิ่นอีกอยู่ครับเทื่อหน้าเดี๋ยวสิพาพัดให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับอยู่กลางทุ่งเฮ็ดไฟแห้งๆเลยครับให้น้องวุ้นเลิกโรงเรียนโอ้ยบ่แม่นแหมให้น้องวุ้นปิดโรงเรียนวันเสาร์วันอาทิตย์ครับช่วงนี้เพิ่นก็เข้าโรงเรียนเนาะ
อืม ไฟแห้งๆเลยเหรอ
สำหรับผู้บ่กินก็ขอโทษอีกเทื่อนึงนะครับเด้อสำหรับผู้กินก็แซ่บๆนำกันครับเอามื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ